ห่อมันที่นี่ปึ๊บ ปึ๊บ อู้คำบักไง
มันอ่อนเนาะยับใส่ไป
เห็นบ่บุนี่ นี่ครับผม อือ เรียกออกวะเนาะ
ปากคอใหญ่มาหอดแล้ว
ครับผมสวัสดีสองทักษ์ อินดี้ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เอาตามมาเลย
สิมาลงนี่
สิมาเฮ็ดปลาพันธุ์ครับผม
เหยียบเกียร์
คือยังไปกินที่บ้านได้โต ก็สิเป็นปลาควายใหญ่ครับคือยังเห็นสั่งเมื่อกี้นะครับหายากครับตัวซ้ำนี่ตัวละสองโลสองเดี๋ยวสิ เอาว่าคล้ายๆเผาแล้วครับเอาพันใส่ใบตอง
ตัวแม่ดิ้นเนาะสงสารตัว
แล้วก็เอาห่ออีกทีหนึ่งครับผมก็มาเอียบเกลือธรรมดา อืมสิ
ขาตายมั้งยา
แล้วก็เราสิมาเฮ็ดคล้ายๆกินครับ เฮ็ดแปะสะแหล้วครับ แต่ว่า เคยไปกินอยู่ประเทศลาวครับผมสิบตัวใหญ่ประมาณนี้แหละหลายคนเบิ่งคลิปเก่าๆก็อาจจะเห็นอยู่ ในไลฟ์สดอยู่ประเทศลาวของผม สองโลกว่าคือกันครับปลาตัวนั้น ยายโตเพิ่นเฮ็ดจังซี่ธรรมดาอยู่บ้านเฮาเจ้าก็สิเผาเอาครับผมเฮ็ดแปะซะนี่ก็สิ
รสดี
เฮ็ด ลองเฮ็ดคือจังอยู่บ้านไอ้โตโตเบิ่ง เพราะว่ามันโตใหญ่
ร้านเสียว้าย้
โอ ดินดิน
ว่ามันตายข้างหลังเสียบ
ปลาสดครับผมตายแล้วแต่ว่าวันละตายครับโดยเซียวยังยังอยู่
เกี่ยวความนัว
อืม
มีกัดแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาลงห่อใบตองเลย นี่สองโลสอง
เอาห่อไปตองเลยสิ
เมียนห่อใบตอง แล้วก็เอาแลบห่อเอาคือบ่ห่อเอา ตัวปลาลงไปหุ่นครับ
นี่บ่
ไม่ได้เอาตัวปลาลงไปใส่นอกซ้ำหมดแล้วเนาะหาบ่
ห่อสิเลยบ่ทักห่อความยาวสิเลยเนาะ
โอ้โหพี่ แมน
โอ้ยจะไปล้างมือก่อน
เห็ดเห็ดห้องบ่เห็นไหมสิ อ๊าดใหญ่ครับ เปรียบเทียบกับขวด อย่างน้อยๆจังสิ เอาขวดน้ำปลามามาเปรียบเทียบได้ไหมน้ำปลาตอนนั้นไหม
โอ้ยใหญ่กว่าเนาะซ้ำงอแขนน้องเนยนี่ล่ะ <laughs> งอแขนโอ้ย
เออผมขวดน้ำปลานี่ถิ่มห่างเลย แล้วเพราะว่าไทยจังสิมันสิบ่เห็นตัวใหญ่ครับผมนี่ ขวดน้ำปลาถิ่มห่างเลย นะ
เป็นน้ำปลาหน่อยไปเลยสิ
ห่อเลยแม่ แม่น เอาห่อยิกห่อหลายๆมันยังบ่นี่
จีนั้นสุกเดี๋ยว
ไว้เฮาเผาเนาะมันที่นี่ น้ำสุกกะยาแต่ว่าเนื้อมันสิหอม
สิเลยบ่ครับเอาลงเอาลงเอาใส่ข้างนี่เลยบ่
แม่นแม่น เนี่ย
โอ้ยไปจับให้เนี่ย เนี่ย นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาก็เฮ็ดเท่าไรไปเฮ็ดแต่หางมันทีละเนาะนี่เฮ็ดจังซี่ซะก่อน เออ นั่นล่ะไปเฮ็ดทีเดียวมันก็ขาดแล้วเนาะ
บ่สิ ของสั้นมันนั่นมันมันตกลงสิ
ที่ สีซะก่อนนี่สีซะก่อนปึ๊บ นี่ครับผมเฮ็ดยากหน่อยครับ อ้อมก็มาเลยแม่
ฮะ
อ้อมก็มาเฮ็ดจังไดก็ได้มันหัวซื่อ ให้มันหัวแล้วก็มีใบตองปิด
บ่ได้ต้องได้ห่อทั้งพัน ต้องได้ห่อทั้งขางเสียอร่อย
กำกำเขาก่อน กำกำเขา ฮะเฮ็ดให้มันเป็นรูปทรงแล้วก่อน
อือฮึ
หมุนเลยวันที่นี้ เอาใส่ข้างๆมันสิ
อืม
พอผมเนาะเจ้าบาทนี่แม่ซื้อมา
อ๋อ จัก มันรวมกันหลายอย่าง ไม่ได้ถามเลย โอ้ยเป็นอันสิ้นอันสิ้นเลย
หมดแล้วมันขาด
อ๋อ
โอ้ผีมันขาดมันบดสุดเป็นแผ่นมันตัวนี้ นี่ครับผมหลังจากที่ห่อแล้วเรียบร้อย เอาสิมาเผาเลย มันยังอีสุกไว้ครับเพราะว่าหั่นเราไปย่างธรรมดานี่มันสิบ่สุกไว้โอ้ยปลาปลาสดครับผมขอโทษเขาขออภัยไปทางคนที่บ่มักขาดสัตว์ตัดชีวิตครับผมเบิ่ง โอ้ย ตายแล้วครับปลาแต่ว่าเซลล์มันตายปลาสดครับแล้วก็มันโตใหญ่มันเลย ยังกระตุกอยู่ เบิดแลบสองม้วนครับผม อู้หอนหอนหอน บ่ต้องย่านใหม่ครับเพราะว่าทางในทางในมันสิมี <laughs> ยังดินอยู่ สิมีใบตองห่ออีกทีหนึ่งครับผม ก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มครับบัดที่นี่ เฮ็ดน้ำจิ้ม กินกับแปะซะปลาเผาปลาพันนี่ครับอยู่กันจะเอิ่นกันจะเอิ่นปลาพันเนาะเพราะว่ามันเอาแนวพันไว้ พันใบตองห่อแลบ สองกิโลสองขีดครับผมตัวใหญ่ครับหาซื้อตลาดบ่ได้ครับตัวนี้ เออโห พอดีไปจมเหาะได้มากับหมู่ก็เลย เอาเงินซื้อเหล้าซุมหมู่กิน เขาก็เลยให้ปลาตัวนี้มาครับผม อันซื้อขายกันสิประมาณจะเกือบสี่ร้อยแล้วครับ เทิงเจ้าของไปน้ำมันก็เลยได้เทิงปลามันก็ได้หลายตัวผมเลาะเข้าไปเบิ่งในคลิป แต่มือนี้บ่ได้ถ่ายหรอกว่าไปเอา ไปเอาเหาะหลายคนบ่รู้จักว่าแบบว่าไปเอาเหาะจังไดลองเข้าไปเบิ่งในคลิปไปก่อนหน้านี้ครับผม เอาผาแยงไปโจมเอาน้ำเหาะอยู่ธรรมศาสตร์ป่าหลาย มีหอดกุ้ง เดี๋ยวสิไปเฮ็ดน้ำจิ้มรอเบิ่งครับผมหน้าตาอันสิเป็นจังไดออกมาสุกมันสิไหมบ่แล้วก็ รับรองว่าเนื้อนี่นุ่มแน่นอนเลยป่าจังหวัดสองโลสอง ปลาสดๆเผา ไปครับไปเฮ็ดน้ำจิ้มรอเลยเป็นที่นี่ผมมันนี่แล้วสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มกินกับแปะซะครับ นี่ครับตอนแรกใส่หมกพริกลงไปก่อน <coughs> ปลาตัวใหญ่ใส่พริกหลายหน่อยครับผม <laughs> กล่องเลย ใส่เบิดเลยพริก เอฟเฟกต์ไลท์หน่อยครับผม นี่เสียงมากัดกัน มาปาง ตามด้วยนะครับกระเทียมตำพริกกระเทียมใส่กัน พอตำ มันมุนแล้วเขาอีตามเลยนะครับ ผักชี เอาหากมันใส่น้ำ หอมเลย หอมขึ้นมาทันทีเลยครับ มันมุนครับหากผักชี มันต้องสีหอม ตามด้วยมะนาวครับผม โอ้พี่ อืม ใส่หลายเลยครับเห็ดสไตล์เห็ดเปรี้ยวหวานครับผม โอ้ บีบสองข้าง นาวเปียกหนาจังหน่อย ส่วนเฮ็ดแล้วน่าสิค่ำพอดีครับผม ปลานี่เฮ็ดไฟ ตอนนี้ไฟกำลังอ่อนๆแล้วก็น่าใกล้สุกแล้วครับ ใช้เวลา ประมาณเกือบชั่วโมงได้ครับผม ต้องใจเย็นจักหน่อยครับเมนูนี้แต่ว่าเนื้อปลานี่คิดว่ามันจะ ออกมาดีครับผม น่าสิบ่ไหม้แล้วก็นุ่มหอม ปลาตัวนี้ แต่บ่รู้ว่ามันสิสุกเบิดบ่ครับผมรอเบิ่งนำกัน แต่น่าจะกินได้แล้ว <coughs> โอ้แฉะเลย ตามด้วยน้ำตาลครับมันที่นี่ เปรี้ยวหวาน เจ็ดหวานๆไปก่อน ผงชูรส นี่ แล้วแต่คนมักครับผมผู้ใดใส่ หน่อยก็ได้ผงชูรส ตามด้วยน้ำปลาตาหน่อไม้ ขวดละสิบแปดบาทครับผมมีราคาติด หวานเปรี้ยวเค็ม นี่ อึ๊บ เนื้อยั่ว เดี๋ยวต้องชิมเบิ่งก่อนครับว่าท่านลองอยู่ ต้องลองจักหน่อยผาดมามันสิบ่แซ่บครับผม มือข้างนี้ซิมเพราะมือข้างนี้บีบมะนาวอยู่ อืมเส้นไปอีกนิดนึงนึกว่าจะเค็ม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลอีกครับผม น้ำตาลหวานอยู่ กระสมนี่เลยแล้ว นาที่ ก็ต้องซิมอีกครับผมมันที่นี่ไหนแซ่บแล้ว ปึ๊บ ตามด้วย ผักหอมรวมครับผมกับทีนี้ มีผักเสริมตัวนี้ ผักเสริมผักหอมป้อมผักบัว ก็ผักซี่ไปเรื่อยครับผมผักหอมเปรย์ นี่น้ำจิ้มแปะซะเห็ดง่ายๆครับผม แซ่บแน่นอน ก็เห็ดแบบเป็นคำเป็นคำครับ กินแบบเมี่ยงเลยกินกับข้าวปุ้น เอา ใส่ถ้วยผักเลย อ่าผมเดี๋ยวเขาสิจัดสถานที่แล้วก็เอาปลาลงมาเปิดเบิ่งเลยครับนี่ผมจนว่าค่ำมืด อู้ตัวกินนี่ หอมห่วยหอมอีหลีครับผมไม่ได้เอาโพดอู้ สุกไปบุนี่ อ่าเดี๋ยวเขาสิยกไปแกะอยู่หุ่นเลยครับที่นี่ อื้อหืออย่างไฟนอน นี่ผมมีแม่แกะเลย
โอ้ โอ้หอนเลยครับ เดี๋ยวเอื้อ สีก็รอวะ
โอ้ สุกบ่บุนี่
จาก
เบิ่งใบตองเบิ่งใบตอง
โอ้
โอ้
ลุกไปดอกเว้ย
ตัวหอมบ่มีถีบเลยครับ
ก็สิมาเออเดี๋ยวก็สิมากินขนมขนมออกเฮ้ย โอ้นุ่มอยู่ ตกใจเบิด
ไอ้ขี้เนียนมึงเนี่ยโอ้โหมีน้ำพร้อม
วานเขาจะออกจากขี้ตุ่มเฮ้ยโอ้เปียอยู่ลูกซุกอยู่ดอกในการอยู่
นี่มันต้องสิใช่ล่ะ
ในการอยู่ในการอยู่
อ๋อตัวเอาไฟออกก่อน ทาไฟเดี๋ยวฮะ
เดี๋ยว เฮ็ดเบิ่งสิ
แหม
จังสี่เลยแล้วตากินป่าเนาะ โอ้สุกคักอยู่สุกคักอยู่
โอ้นี่
เปียอยู่อยู่อยู่
สุกเบิดเลยแล้วนี่
มันยานบ่สุกเฮ้ย
นี่แหละมันจังของเถี่ยบ่มีใหม่ครับผม
อืม
เคยไปกินอยู่ประเทศลาวน้ำไดโต
เปื่อยอยู่ น้องฟางประเดิมกันนะ
เป็นเฮ็ดแบบนี้นะแซ่บๆโอ้เบิ่งเนี่ย
ว่ามันหนึ่งเนาะครับ
แม่น
ตะวันมันเผา
แต่ว่ามันสิมีกลิ่นเผาหอมนำ
ฟังใส่น้ำจิ้มหน่อยๆเรื่องฟัง จิ้มสุดเด็ด
เฮ้ย เฮ็ดแปะใส่เบิ่งจักคำดูแม่
อันนี้เฮ็ดให้น้องเนาะ เฮ็ดไหมลูกน้องให้จัดการไหม หือ
นี่
ต้องใหญ่เลยกันนะไง
ใส่ข้าวปุ้น นี่อันนี้ป่ามันสามารถนะ
โอ้ย ลึกแล้ว
เนื้อน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกับซิมแล้วเด็ดคัก อืม มันไปห่อนแล้วเนี่ยยานป่ามันไหมไหม
โอ้เขาปากล้มหมดแล้ว
ล้มแล้วเนาะปากไง
มันนี่ มันไม่น้อยนะครับนี่เบิ้งคือหน่อยเสืออู้ ปลาปลาสองลูกวัวเอาเอาพักเขาไว้
อืม
เดี๋ยวนี้เฮ็ดเฮ็ดเป็นอยู่ไปใส่โอ้น้องเนยใส่ผักกะหล่ำ
ห่อน อืม
ใส่เนื้อปลาแล้วมัน
อืม สุดยอดเลย
อ่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ด
หอม
เบิ่งจะค้ำกันนะ น้องฟางกินแบบนั้นเลย
อืม เจ๊ไทย
นี่ เด็ด อุ๊บ
ใส่น้ำจิ้มบ่ได้
หืม นี่ผม เอาถ้วยน้ำจิ้ม ลงมาให้จังหน่อย
ยกมั้ย
มาถึง ผมมีหมกพริกน้ำ
น้ำจิ้มก็เด็ด
โอ้โหนี่ อื่นน้ำลายน้ำเอียกเอียก ได้ไหมข้าวปุ้นเนี่ยข้าวปุ้น
หาหยัง
หัวมันที่นี่ปึ๊บ ปึ๊บ อู้คำบักไง
มันอ่อนเนาะยับใส่ไป
เห็นบ่บุนี่ นี่ครับผม อือ
อ่อนแล้วก็ให้ผู้ข้าข้าผู้ข้าอยู่
อือหือสุดยอดครับผมครับ น่าจะตั้งกล้องจริงเลยครับอันนี้ไป เนี่ยจากเฮียจากเพื่อนที่ได้กิน
ต่อเลย
ครับผมสวัสดียังเป็นทางการอีกรอบนึงครับ
เอา
มาปัง โอ้เผ็ดเลยวะ ตอกเก่าข้าวมังยาน อือหือเป็นไงล่ะ
สามคำอิ่มเลย
แม่เปิดว่าเปลี่ยนไว้แม่มาเปิดทีละครั้ง
โอ้ยังห่อนบ่
เมื่อเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่เปิดโซ่เบิด
มันยังมันยังเป็นแต่ นี่ กินทีละขางวะ อู้พี่ครับ อือหือ นี่เป็นกระเพาะ กระเพาะปลาครับผม โอ้โหฮอนฮอนฮอน เอาให้แม่เลยนี่เดี๋ยวใส่มัน
อย่างมันล่ะ
กระเพาะ ถุงลมมัน
โอ้ยห่อน
โอ้โหพี่ ใส่โอ้ ฮอนฮอนฮอน อันนี้ตับตับยังเป็นตับอุ้ยไข่มันตัวนี้
อืม
เอาปกคอเถือกมันนี่ไข่ผมเลย ตัวเถือกก็ได้เนาะจะมันเป็นไข่หน่อย อืม
โอ้ยเพิ่งได้สิมีใครกับตัวแม่น่ะเนาะเขาบอก
ตัวใหญ่เลย เออ
มันกำลังสิเจาะจอใคร
ตอนเด็ดอยู่นี่จะว่าเอาใส่เบิดคำอะไรห่อน บีว่าท่านแตกอยู่ผมจะกินบีมันเลย
เอี้ย
นี่หมายางกายห้องห้อง เออ ตัวละบีมัน ได้กินบีมันให้เบิ่งครับเดี๋ยวหันตัวแรกผมไปก่อน กินเออ อู้หวน
เรื่องน้ำจิ้มหลายๆถอยลงถอยลง
สุกเบิดเลยครับผม เดี๋ยวน้ำจิ้ม อันนี้คงจะเห็ดเป็นแปรซาไว้เลยครับ มาปาง
อืม
อือหือ
ล้างก็กิน ข้าวห่อนบ่
อืมกินสุดยอด อือหือ นี่แจกเลย จับมัน อ่ะฟังถึงจับมันจังสลัด แล้วเราเห็ดแปะซะคำ เพราะว่าแบบเก่ามันบ่ดีครับผม เครื่องคลิปนี่มันก็ยาวแล้ว ไอ้เห็ดแปะซะคำใหญ่ๆแซ่บๆให้เบิ่งคำหนึ่งแล้วก็ส่งไทายบรรยากาศเลย
อืม
กินบ่แม่
อืม
ไปไว้เถอะ
แม่เพชร
แม่เอิ้นมาไปนะ
แซ่บอยู่ได้เพชร เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โห มาเรียนผ่านกล่องครับผม
แซ่บอยู่
ธรรมศาสตร์จังหน่อยครับมี หมานำเพราะว่า บ้านพี่กำทางไงพอหมาก็สิเฮาคนไกลไปไกลมา ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมจนจบครับผมเสียดายอย่างเดียวบรรยากาศมันแบ็คกราวด์มันบ่ดีครับผมทั้ง
เอาสิลูก
ข้างหลังมันบ่ค่อยดีอยู่ในเทั้งมีหมามีหยังมีเสียงรถเสียงลากก็ขอโทษขอให้ไว้นะตรงนี้ครับผม ก็ แนะนำวิธีการเฮ็ดครับผมลองเอาใส่ใบตองแล้วก็พันเสร็จแล้วเบิ่งเฮ็ดใส่เนื้อก็ได้ จอเสียบอีหลีสุกฮอดกระดูกครับผมเฮ็ดแล้วก็นึกผมก็นึกว่ามันยังสีแดงๆข้างในอยู่แต่ว่าแม่นครับผม สุกเบิด เจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมโอ้ยมา สวัสดีครับไปแล้วแซ่บแน่นอน